สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ลงมาเบิ่งสวนสาลีเนาะ แคมหาดทรายบ้านนาเมือง สวนสาลีนี่แต่เหนือถึงใต้เนาะ สวนสาลีของประชาชนชาวบ้านนาเมือง ทำการกสิกรรม ทำการผลิตปลูกฝังพี่น้อง ปูกฝังเลี้ยงสัตว์เป็นอาชีพหลัก อาชีพเดิมของชาวประชาชนบ้านนาเมือง แล้วก็มีชาวประมงเป็นอาชีพหลัก อาชีพเสริมอีกเนาะ ของประชาชนที่ว่าเพิ่นบ่มีหน้าที่ราชการก็เฮ็ดไปแบบนี้เนาะ อาชีพแบบบ้านๆ อันนี้แม่นสวนสาลี สิลงมาพามาเบิ่งสวนสาลีนำกัน สาลี สาลี สาลีพี่น้องเนาะ ตอนนี้สวนนี้ยังบ่ทันได้ใหญ่ปานใดเนาะ ยังบ่ได้เก็บเกี่ยวได้เนาะ ตัวที่เก็บเกี่ยวได้อยู่นั่น พากทางนี้ พากทางนี้เก็บเกี่ยวไปนำเนาะ อันนี้ต้นเพิ่นที่ว่าเพิ่นหักแล้ว หักต้องตัดต้นเนาะ ตัดต้นถิ่ม ตัดต้นมันถิ่ม มาเบิ่งนำกันว่าหักได้หลายส่ำใด อันนี้เนาะ ตัวที่หักมาแล้วเก็บเกี่ยวได้แล้ว ถือว่ามันแก่เต็มที่แล้วพี่น้อง บ่ให้มันแก่เกินไป บ่ให้มันออกแก่หลายเนาะ เพราะว่าให้มันมีเขียวนำ มันสิแซ่บเนาะ อันนี้แม่นพันธุ์สาลีข้าวเหนียวเนาะ พันธุ์สาลีข้าวเหนียว ถ้าไผกินแล้วจะติดใจพี่น้อง หอมหวานเนาะ หอมหวานแล้วก็นุ่มเนาะ นุ่มกรอบนอกนุ่มในเด้อ กรอบนอกนุ่มใน สาลีบ้านนาเมืองเนาะ ไผต้องการทักมาได้เลยเนาะ สาลีบ้านนาเมืองพี่น้อง กรอบนอกนุ่มใน สวนกะสิพอประมาณนี้ บ่แม่นสวนน้อยทีเคดอก สวนน้องสาว ริมโขง ริมโขง หาดทรายบ้านนาเมือง ริมโขง หาดทรายบ้านนาเมืองพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน ลงมาเก็บสาลีซอยน้องสาว ได้กะสิประมาณนี้เนาะ เพิ่นขายเป็นฝักละแม่น ฝักหนึ่ง 5,000 กีบ 5,000 กีบตกอยู่ใน 2 บาทต่อฝักหนึ่งเนาะพี่น้อง 2 บาทต่อฝักหนึ่ง บ่ได้ขายเป็นกิโลเด้อ ใผอยากได้ติดต่อทักมาเลย ฝัก 5,000 ฝัก 5,000 กีบพี่น้อง กรอบนอกนุ่มใน หอมหวาน นุ่มนวล หาดทรายบ้านนาเมือง เต็มไปด้วยแต่ชาวกสิกร ชาวเกษตรเนาะ เพิ่นเอิ้นว่าชาวกสิกรรมปลูกผักเลี้ยงสัตว์ เสริมไปด้วยชาวประมง ชาวประมง คลิปนี้น้อยขอจบไว้เท่านี้ก่อน โอกาสหน้าเฮามาเบิ่งนำกันว่าน้อยทีเคสิเอาคลิปหยังลงให้พี่ๆน้องๆเบิ่ง และคอยติดตามตอนต่อไปเนาะพี่น้อง บ๊ายบาย